ผมทำงานเป็นคนขับรถสิบล้อส่งของครับ ขับคนเดียวบ้าง บางครั้งก็มีภรรยาคู่ชีวิตนั่งมาด้วย เราแต่งงานสร้างครอบครัวมาด้วยกันหลายปี เพียงแต่ยังไม่มีลูกด้วยกันก็เท่านั้น วันนั้นเฒ่าแก่บอกให้ผมไปขึ้นไม้ที่โกดังแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปหมู่บ้านแห่งนี้ วันนั้นภรรยาของผมเธอไม่ได้ไปด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เดียว เพราะเฒ่าแก่บอกไว้ว่า ไปขึ้นไม้แล้วก็ออกเดินทางไปส่งของได้เลย ไม่ต้องรอ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องเอาคุณภรรยาไปด้วย แต่พอขับรถไปถึงโกดังไม้แห่งนั้น มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดนะเสียครับ ไม้ที่ต้องเอาขึ้นรถมันดันไม่พอ ต้องรอวันใหม่ มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับหัวเสียไม่ใช่น้อย คิดว่าจะได้กลับบ้านไปนอนกอดเมียอุ่นๆ กลับต้องมานอนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหนึ่งคืน คนงานที่ทำงานในโกดังไม้แห่งนั้น ต่างก็พากันชวนผมให้เข้าไปนอนในหมู่บ้านด้วยกัน เพียงแต่ว่าผมนั้นชอบนอนบนรถมากกว่าครับ ไปนอนบ้านคนอื่นแล้วชอบนอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆ ไปนอนบ้านใครก็มีแต่ร้องไห้ เลยเคยชินกับการนอนที่บ้านของตัวเองเท่านั้น มันอุ่นใจที่สุดประมาณนั้นครับ ผมมีอาหารติดรถมาด้วยอยู่แล้ว มันจึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แม้จะเป็นแค่มาม่ากระป๋องก็ตาม แต่มันก็อยู่ท้องได้อยู่แล้ว แค่กินสองถ้วย แม้ว่าโซเดียมมันจะเยอะก็ตาม ขอแค่อย่าซดน้ำเยอะเป็นพอ ก่อนที่คนงานจะพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้านนั้น ผู้ชายคนหนึ่งได้เดินมาพูดอะไรบางอย่างกับผมนะครับว่า พี่นอนคนเดียวที่โกดังแห่งนี้ ระวังให้ดีล่ะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจนะ อยู่แต่ในรถเชื่อผม รอจนสว่างค่อยออกมา แม่อยากจะถามเหลือเกินว่าทำไม ที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้นหรอ ถึงไม่ให้ออกมาจากรถ แต่อีกใจหนึ่งก็แย้งขึ้นมานะครับว่า อย่าไปรู้เลย เดี๋ยวจะทำให้ตัวเองนั้นหวาดกลัวเปล่าๆเอาตามจริงนั้น ผมเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนกลัวผีเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ประสบการณ์เจอผีนั้นก็เคยได้เจอมาแล้ว การที่ผมทำงานขับรถกลางคืนไปส่งของ มันก็เป็นธรรมดา ที่จะได้มีโอกาสได้เจอได้เห็นผีอะไรแบบนี้ อย่างเช่นค่ำคืนนั้น ที่ต้องขับรถไปส่งของแถวๆมุกดาหาร ประมาณตีสองที่สองข้างทางมืดมิด ไม่มีไฟข้างทางเลยสักดวงเดียว ไฟหน้ารถมันกลับส่องให้เห็นว่าถนนตรงหน้านั้นมันมีคนเดินอยู่ ในใจตอนนั้นของผมมันก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายนะครับว่า ใครมาเดินอยู่ในเวลานี้ บ้านคนก็ไม่เห็นจะมีสักหลังเดียวนี่นะ แถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วยไม่กลัวเลยไง แต่พอรถได้วิ่งเข้าไปใกล้ผู้หญิงที่ได้เห็นเดินอยู่นั้น เธอกลับหายไปเสียดื้อๆราวกับว่ามีคนยกตัวเธอออกไปจากถนนตรงนั้นเลยล่ะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้แล้วล่ะว่าตัวเองนั้น ถูกผีหลอกเข้าให้อย่างจัง อย่างไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำ ซึ่งใจผมก็คิดนะครับว่า ดีนะที่เธอออกมาให้เห็นเพียงเท่านี้ ไม่ได้ออกมาแลบลิ้นปิ้นตาแหกอกฉกไส้ของตัวเอง มันจะยิ่งน่ากลัวกว่านั้นเข้าไปใหญ่ เอาจริงๆ คนที่ได้เห็นผีนั้น มันไม่ต้องมีสตอรี่อะไรหรอกครับ เมื่อดวงมันเปิดถึงเวลาได้เห็นผี เราก็มีโอกาสได้เจอได้เห็นผีอย่างไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผีที่ได้เห็นนั้นเป็นใครมาจากไหน นี่เป็นเพียงเหตุการณ์แรกที่เคยได้เจอได้เห็นเท่านั้น มันยังมีมาอีกเรื่อยๆครับ อย่างเช่นคืนหนึ่ง ที่ผมได้ขับรถไปส่งของที่เชียงใหม่ คืนนั้นผมไม่ได้ขับรถคนเดียว มีคุณเมียนั่งรถมาด้วย เธออยากจะไปเห็นจังหวัดเชียงใหม่สักครั้งในชีวิต ไม่เคยได้ไปมาก่อน ก็เลยได้ขอติดรถไปด้วยอะไรแบบนั้น ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่าง มันก็ปกติดีครับ จนกระทั่งรถได้วิ่งไปถึงเขตจังหวัดลำพูน ในช่วงเวลาประมาณตีสี่กับเกือบตีห้า เรียกได้ว่าใกล้จะสว่างแล้ว แต่อยู่ดีๆ คุณเมียที่นั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ เธอกลับได้พูดขึ้นมานะครับว่า พี่อย่าจอดนะใครก็ไม่รู้ มันก็ทำว่าผมนั้นถึงกับงงนะสิครับ ทั้งๆที่ข้างทางข้างหน้าในตอนนี้นั้น ผมไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว มันเป็นถนนที่ว่างเปล่า แต่ทำไมคุณเมียเธอถึงได้พูดขึ้นมาแบบนั้นล่ะ เธอเห็นอะไรกันแน่ ก็เลยได้หันหน้าไปมอง คิดว่าเธออาจจะนอนละเมอก็ได้มั้งเลยพูดออกมาแบบนั้น แต่พอได้หันหน้าไปมอง คราวนี้คุณเมีย เธอกลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง พร้อมกับกระโดดเข้ามาหาผมที่นั่งขับรถอยู่อย่างคนตกอกตกใจ แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หางตาของผม ที่ได้หันไปมองเธออยู่นั้น มันได้หันไปเห็นว่ามีคนยืนอยู่ข้างตัวรถ เพียงแต่ว่าคนคนนั้น ใบหน้าของเขากลับมีแต่เลือด น่ากลัวเป็นอย่างมากนะสิครับ ซึ่งผมก็เห็นแค่แป๊บเดียวเท่านั้น คนคนนั้นก็หายไปเลย ปล่อยให้ผมถึงกับต้องเออแดกขึ้นมา เจอผีอีกแล้วเหรือวันเนี่ยอะไรแบบนั้น พอตั้งสติได้ ถึงได้ถามคุณเมียออกไป ว่าได้เห็นผีผู้ชายที่มีแต่เลือดเต็มใบหน้าใช่ไหม คุณเมียเธอพยักหน้าตอบ ก่อนที่จะได้พูดออกมาเบาๆนะครับว่า ตอนแรกฉันก็ยังเป็นผู้ชายปกติ ที่ยืนโบกรถอยู่นั่นแหละ กะว่าจะบอกให้พี่จอดรถอยู่ แต่พอรถของเราได้วิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเท่าไหร่ มันกลับยิ่งได้เห็นชัดเจนว่าผู้ชายคนนั้น เขาไม่ใช่คน เพราะฉันเห็นเขาแค่ครึ่งตัวบนเท่านั้น ครึ่งท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย อย่างกับนักมายากลกำลังมาเล่นกลอะไรแบบนั้น ทีนี้พอรถได้วิ่งไปถึงจุดที่ผีตัวนั้นได้ยืนอยู่ เขากลับได้เงยหน้าขึ้นมาให้ได้เห็นแบบจางๆจังๆมันเป็นใบหน้าที่ช้ำๆเละๆน่ากลัวน่าสยองเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะวูบมาอย่างรวดเร็ว มาอยู่ข้างกระจกรถ ยังกับต้องการจะเห็นแบบจ่าๆชัดเจนเต็มสองลูกตาขึ้นไปอีก พอคุณเมียเธอได้เล่าจบ ผมก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เห็นให้เธอได้ฟังบ้าง หมูเรียกได้ว่าค่ำคืนนั้น ผมกับคุณเมียได้เจอกันไปคนละแบบ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า ผีที่พวกผมพากันได้เจอได้เห็นนั้น เขาเป็นใครมาจากไหน ถามจริงเถอะว่า มันจะมีคนที่ได้เจอผีแล้วตามไปสืบว่าเขาเป็นใครมาจากไหนจริงๆไหม และจะรู้คำตอบจริงๆหรือเปล่าล่ะ แล้วใครจะมารอให้คำตอบกับเรา ด้วยความที่ผมมีประสบการณ์เจอผีมาแล้วไม่ใช่น้อย เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มที่จะลาลับขอบฟ้า ผมก็รีบกินมาม่ารีบขึ้นรถล็อกประตูให้เรียบร้อย ไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใด เพราะตรงนั้นผมไม่เห็นจะมีห้องน้ำเลย หรือมันอาจจะอยู่หลังโกดังก็ได้แต่ผมไม่กล้าที่จะเดินไป ชาวบ้านเขาอุตส่าห์มาบอกสักขนาดนั้นแล้ว ก็อย่าโลกสวยเลยว่าที่นี่มันจะไม่มีอะไร เอาตามตรงนะครับ ที่โกดังไม้แห่งนี้นั้นบรรยากาศมันหลอนๆไม่ใช่น้อย แม้กระทั่งกลางวันเองก็ตามเถอะ หันมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ หมู่บ้านอยู่ตรงไหนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแค่ถนนตัดเข้าไปก็เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่เห็นจะมีชาวบ้านขี่รถออกมาทางนี้เลยสักคันเดียว ผมเองก็แปลกใจนะครับว่า โกดังไม้แห่งนี้นั้น เขาไม่จ้างรปภมาเฝ้าหรอ ไม่กลัวว่าของจะหายหรือไง ทั้งทั้งที่ก็เห็นว่ามันมีป้อมเล็กๆที่หน้าทางเข้าอย่างกับป้อมยาม เพียงแต่ไม่เห็นจะมีใครก็เท่านั้น ทีนี้พอความมืดเข้ามาเยือน เสียงแมลงกลางคืนก็พากันร้องระงม ยังกับพากันซ้อมร้องจะไปประกวด แต่นั่นมันก็เป็นเสียงธรรมชาติกล่อมให้ผมนั้นได้นอนหลับไปอย่างง่ายดาย จนกระทั่งมันได้มีเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาจอดในโกดังไม้แห่งนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจ ที่จะลุกขึ้นไปดูแต่อย่างใดครับ ง่วงก็เลยนอนหลับต่อไป รู้แค่เพียงว่ามันมีเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาก็เท่านั้น ช่วงช่วงกลางดึก ที่กำลังนอนน้ำลายไหลยืดอยู่นั้น ผมกลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเราได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เลยได้เกิดความสงสัยขึ้นมานะครับว่า ใครมาทะเลาะกันอยู่แถวนี้ หรือว่าจะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ ที่ได้ขี่เข้ามาหรือเปล่านะ เสียงคนทะเลาะกันนั้น มันดังใกล้ๆรอบๆตัวรถนี้เอง พอได้ลุกขึ้นมาส่องออกไปนอกตัวรถ ผมกลับได้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายกับคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆด้วยความมืดของค่ำคืน ก็เลยมองเห็นไม่ชัดว่าเป็นใครมาทะเลาะกันอยู่ ผมนั่งรอดูสถานการณ์ว่ามันจะบานปลายหรือเปล่า อีกใจก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา มันอาจจะเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านแห่งนี้แหละมั้ง ขี่รถเข้ามาทะเลาะกันหรือเปล่า ขืนลงไปสุ่มสี่สุ่มห้า อาจจะโดนลูกหลงได้ ลูกเต้าของตัวเองก็ยังไม่มี อย่าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเลย เมื่อผมคิดได้แบบนั้น ก็เลยได้แต่นั่งรอดูสถานการณ์ไป ซึ่งอยู่ดีๆ เสียงคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่นั้น กลับเงียบหายไปเสียดื้อๆมันก็ทำเอาผมนั้นถึงกับงงเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับว่า จากคนที่ทะเลาะกันอยู่ดีๆ ทำไมมันถึงได้เงียบเสียงไปได้ล่ะ ก็เลยคิดว่าจะล้มตัวลงนอนต่อ แต่ทันใดนั้น มันก็ได้มีเสียงคนร้องขึ้นมาอย่างดัง จนผมต้องรีบหันไปส่องดู ก่อนที่จะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งๆราวกับหุ่นยนต์ ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า เสียงร้องที่ได้ยินอยู่นี้ มันใช่เสียงร้องของผู้ชายคนนี้หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาได้อ้าปากร้องออกมาไหม แม้จะสงสัยว่าทำไม ผู้ชายคนนั้นถึงไม่ไหวติง ทำไมถึงได้ยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้นได้ล่ะ แต่ก็คิดว่าช่างมันเถอะ ชาวบ้านเขาก็บอกเขาแล้วล่ะว่า อย่าลงจากรถเด็ดขาด ให้รออยู่ในรถนั่นแหละจนสว่างค่อยออกมา ผมก็เลยจะหันหน้ากลับมากะว่าจะนอนต่อดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างนักหรอก แต่ทันใดนั้น บริเวณหน้ารถ ที่ผมสามารถมองเห็นป้อมยามได้อยู่นั้น ผมกลับได้เห็นมีเงาดำๆคล้ายกับคน ยืนอยู่หน้าป้อมยามแห่งนั้น แม้ว่าในตอนนั้นมันจะค่อนข้างที่จะมืดเป็นอย่างมาก อาจจะด้วยความที่มันเป็นคืนเดือนดับ ไม่ใช่คืนเดือนหงาย ก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นบรรยากาศรอบๆนั้นได้อย่างชัดเจนเท่าใดนัก เห็นเป็นเพียงแค่เงาดำๆก็เท่านั้น แต่ว่าคนที่ผมได้เห็นยืนอยู่นั้น ผมก็เห็นได้อย่างชัดเจน ว่าเขาได้ใส่ชุดเหมือนกับรปภ.กำลังยืนอยู่ เพียงแต่ว่าใบหน้าของรปภ.คนนั้นที่ผมได้เห็น มันก็เป็นใบหน้าที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ดวงตาของเขานั้นจ้องเขม็ง มองไปยังผู้ชาย ที่ได้ยืนอยู่ข้างตัวรถของผม ก่อนที่รปภ.คนนั้น จะเดินย่างสามขุมเข้ามาอย่างรวดเร็ว ราวกับวิ่งอะไรแบบนั้น ปากของเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่า พวกมึงเข้ามาในนี้ทำไม อยากเข้ามาขโมยของใช่ไหม ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้อีกแล้วล่ะครับ อาจจะด้วยมุมรถมันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศา ผมได้ยินแต่เสียงคนทะเลาะกันก็เท่านั้น ก่อนที่ท้ายสุด มันจะเป็นเสียงคนร้องขึ้นมาอย่างดัง แล้วทุกอย่างหลังจากนั้น มันก็สงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ผมที่ได้แต่นั่งฟังสถานการณ์อยู่นั้น มันก็ทำเอาขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลยล่ะครับ ในใจก็คิดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รปภ.ที่ได้เห็น กับเงาดำๆคล้ายคนที่ยืนอยู่นั่นเป็นอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้มาทะเลาะกันแบบนี้ได้ ซึ่งผมก็ได้แต่ข่มตานอนหลับไป แม้จะรู้สึกกลัวๆอยู่มากก็ตาม ผมรู้ดีนะครับว่า สิ่งที่ผมได้เห็นในค่ำคืนนั้น มันต้องเป็นผีอย่างแน่นอน เพราะชาวบ้านที่ทำงานอยู่ในโกดังไม้แห่งนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่า นอนอยู่ที่นี่คนเดียวระวังให้ดีๆล่ะ แบบนี้มันก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า มันไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยสักคนเดียว แล้วรปภ.คนนั้นเขามาจากที่ไหน พรุ่งนี้คงต้องหาคำตอบให้ได้ ผมก็ได้ได้ข่มตานอนหลับไปทั้งอย่างนั้นแหละครับ แม้ว่าตอนนั้น มันจะมีทั้งเสียงฝีเท้าคนเดิน มีทั้งเสียงคนทะเลาะกันดังขึ้นมาอีกก็ตาม จนกระทั่งผมได้เผลอหลับไปตอนไหน ก็ไม่อาจที่จะทราบได้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาจอด ซึ่งมันก็เป็นชาวบ้านที่พากันเข้ามาทำงานตามปกตินั่นเอง พอลงจากรถได้ ผมก็รีบตรงดิ่งเข้าไปถามในทันทีว่า ที่นี่มันเคยเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมถึงมีผีรปภที่ทะเลาะกันกับใครก็ไม่รู้ในเวลากลางคืน ชาวบ้านที่ได้บอกให้ผมระวังตัวให้ดี เขาก็ได้พูดบอกขึ้นมานะครับว่า เมื่อก่อนที่โกดังไม้แห่งนี้ มันก็เคยมีรปภมานอนเฝ้าอยู่เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าค่ำคืนหนึ่ง มันได้มีโจรบุกเข้ามาหาขโมยของ ซึ่งรปภคนนั้นเขาก็สู้ยิบตากับโจร จนกระทั่งทั้งสองคนได้สู้กันจนตายไปกันทั้งสองคน แล้วหลังจากนั้นมาที่นี่ มันก็เลยได้กลายเป็นโกดังเฮี้ยนแห่งหนึ่งเลยละ เพราะว่าวิญญาณของรปภกับวัยรุ่นคนนี้นั้นเฮี้ยนมากๆมักจะออกมาปรากฏตัว ให้คนที่อยู่ในโกดังแห่งนี้ในเวลากลางคืนพากันได้เจอได้เห็น จนสุดท้ายมันก็เลยไม่มีใคร มาเฝ้าอยู่ที่โกดังแห่งนี้เลย ซึ่งเถ้าแก่นั้นเขาก็ไม่ได้จ้างรปภมาเฝ้าแต่อย่างใด เพราะจ้างไป ไม่เกินหนึ่งคืนก็ต้องลาออกอยู่ดี ก็เลยปล่อยทิ้งมันไปแบบนี้นั่นแหละ ส่วนของต่างๆนั้นก็ล็อกประตูว่าเป็นอย่างดี อีกอย่างมันก็คงไม่มีโจร กล้าเข้ามาขโมยของหรอก ซึ่งพอผมได้รู้เรื่องราวแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้ผมนั้น รู้สึกสงสารวิญญาณของสองคนนี้ไม่ใช่น้อยครับ ที่ยังต้องมาต่อสู้กันในทุกๆคืน เหมือนเป็นการชดใช้กรรม ที่พวกเขาได้พากันฆ่ากันตาย ซึ่งหลังจากที่ผมได้ไปส่งของตามที่เฒ่าแก่ได้บอกแล้ว ผมก็ได้แวะวัดทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีทั้งสอง ที่ผมได้ไปเห็นมาเมื่อคืนนั้นครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นก็ตาม แต่มันก็เป็นประสบการณ์เจอผีของผม ที่เคยได้เจอเจอมาครั้งหนึ่งในชีวิต และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด